ของมันหาไม่ได้ละเราต้องปลูกเองละ ผมเป็นคนเรียนศิลปะอยู่แล้วครับ ก็เริ่มปลูกมาตั้งแต่ ปี 2555 เลยครับ ได้มา พัฒนาสายพันธุ์บีสายพันธุ์ในปี 2559 ครับ ซอมบี้ ซอมบี้เค้ก ซอมบี้แจ็ค มิโมซาไทย แบ็คพุซซี่ออโต้ครับ เบอร์รี่ไฟโอจีเอฟ เชอรี่พุซซี่ออโต้ครับ
สวัสดีครับ จากช่องปลูกกัญ The Grower นะครับ เราเป็นช่องสำหรับชาวสวนทุกๆคนนะครับ ที่จะมานำเสนอข้อมูลเพื่อเป็นความรู้นะครับ ให้กับการทำสวนปลูกต้นไม้นะครับ โดยการแนะนำและแบ่งปันประสบการณ์นะครับ จากชาวสวนที่ลงมือทำแล้วนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็น ชาวสวนเพื่อทำงานแบบงานอดิเรกนะครับ ไปจนถึงทำสวนเพื่อประกอบอาชีพนะครับ สามารถที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้พวกเรานะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ที่ยังคงสนับสนุนพวกเราในการทำพอดแคสต์เรื่อยมานะครับ จากโรงแรมรัชตะสามเสนซอย 4นะครับ ที่สนับสนุนในการทำพอดแคสต์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ โดยได้มอบส่วนลดให้ 10% ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่โทรจองแล้วก็แจ้งโค้ดส่วนลดเข้าไปนะครับ ว่าปลูกกัญ The Grower 10DT นะครับ สามารถใช้โค้ดส่วนลดนี้ได้ถึง 30 กันยายนนี้นะครับ สำหรับ episode นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง episode นะครับ ที่คิดว่า เพื่อนๆคงให้ความสนใจนะครับ ลองเข้าไปติดตามชมกันนะครับ ครับผมขอต้อนรับแขกรับเชิญนะครับ วันนี้ก็เป็นคุณเค้กนะครับ จาก Srinual Seeds นะครับ ผมขอเริ่มแบบนี้เลยละกันนะครับ ว่าผมเจอคุณเค้กเนี่ยจากเพจ The โกเฉิมนะครับ ที่ทำงาน breed แล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ พวกเราคงจะเห็นผลงานที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับของคุณเค้ก ก่อนหน้าสักพักมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า สวนของ Srinual Seeds เนี่ยไม่เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ มีแบรนด์ดังๆนะครับ ระดับสากลเลย ผมขอใช้คำอย่างนี้แล้วกันว่าเป็นระดับ world class เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามก็จะเห็นว่าคุณอาจารย์เนี่ย จาก Stain Hunter นะครับ ได้เคยมาเยี่ยมถึงสวนของ Srinual Seeds มาแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผลงานของ Srinual Seeds เนี่ย ก็คงจะชื่นชอบในสายพันธุ์ที่คุณเค้กได้ทำขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูกี้ OG RBX นะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรล่ะ Zombie Cake BX นะครับ แล้วก็จะมีอะไรตอนนี้ก็น่าจะเป็นBlack Pussy Auto นะครับ วันนี้เนี่ยทางทีมงานปลูกกัญ The Grower เนี่ยได้เชิญคุณเค้กมาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับ อย่างสายพันธุ์ของออโต้นะครับวันนี้ โดยจะเริ่มจากที่ว่า โดยเนื้อหาของ EP เนี่ยผมอยากจะให้เป็นเรื่องรวมๆไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่วัสดุปลูกนะครับ การปรุง หรือว่าสารอาหาร สิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยในการปลูกอย่างสายพันธุ์ออโต้นะครับ ไปจนถึงเก็บเกี่ยวเลยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆอีก EP นึงครับที่ พวกเราจะได้รับข้อมูลและความรู้จากคุณเค้กที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับ รวมทั้งเทคนิคต่างๆด้วยที่คุณเค้กได้ทำในสวนไปแล้วนะครับ ในส่วนของ สายพันธุ์ออโต้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะให้คุณเค้กช่วยแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักก่อนละกันนะครับ ว่าคุณเค้กเข้ามาในวงการนี้ได้ยังไง แล้วทำไมถึงสนใจปลูกต้นไม้ชนิดนี้ครับ เชิญครับคุณเค้กครับ
ครับ สวัสดีครับผมเค้กศรีนวลนะครับ ก็ที่ได้เข้ามาปลูกกัญชานี่ก็เพราะเมื่อก่อนผมเป็นคนเรียนศิลปะอยู่แล้วครับ ศิลปะแล้วชื่นชอบ แล้วก็ได้ไปมีการใช้กัญชาในกลุ่มเพื่อนครับในสมัยก่อน แล้วก็วันหนึ่งก็ คิดว่าของมันหาไม่ได้ละเราต้องปลูกเองละต้องแอบปลูกเองนะครับ
ครับ
ก็เริ่มปลูกมาตั้งแต่ ปี 2555 เลยครับ แอบปลูกตามป่าตามเขาอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ก็ แล้วก็ได้มา พัฒนาสายพันธุ์บีสายพันธุ์ในปี 2559 ครับ ที่เริ่มทำสายพันธุ์ออกมา ก็เป็นพวกซอมบี้ OG อะไรพวกเนี้ยครับที่ทำออกมาเมื่อก่อนครับ แล้วก็ เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาก็ได้เริ่มทำออโต้ พวก ออโต้ที่ทำมาจากบลูเบอรี่ออโต้ผสม OG ครับที่ทำเป็นพ่อพันธุ์ที่ตั้งต้นมาตั้งแต่แรกอะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆ จนมาถึงปีที่แล้วก็ได้ทำเมล็ดออกมาครับเป็นพุซี่ออโต้ ผสมแบ็คพุซี่นะครับ เป็นตัวผสม มาจากไอ้ บูสดี้ LSD ออโต้ครับผสมกับบลูเบอรี่ไฟ OG ครับ F2 ครับ
ครับ อันนี้เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกันว่า ต้นไม้ที่พวกเราสนใจเนี่ยทาง breeder เนี่ยเขาสามารถที่จะทำสายพันธุ์ ออกมาสำหรับการปลูกได้อยู่2ประเภท ก็คือจะเป็น photo กับ auto ทีนี้อยากให้คุณเค้กช่วยแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้เพื่อนๆพอจะรู้ถึงความแตกต่างก่อนนะครับ ทั้ง2สายพันธุ์นี้ว่า พอจะเป็นไอเดียว่า auto กับ photo อันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงอะครับ
ครับผม ก็สำหรับข้อแตกต่าง auto กับ photo ก็หลักๆก็คือ ระยะเวลาในการปลูกกับ auto จะใช้ระยะเวลาสั้น เพียง3เดือนเท่านั้นนะครับในการจบดอกแล้วก็ photo คือเขาจะใช้เวลา2เดือนในการทำดอกครับซึ่งใช้เวลานานกว่า auto ครับ ก็ทั่วไปก็ ส่วนใหญ่ก็จะปลูก photo กันเป็นหลักเลยในประเทศไทยอะ auto ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
อืมค่อนข้างจะเห็นน้อยนะครับว่าสายพันธุ์ที่ปลูกกันเป็น auto นะครับ ทีนี้ผมอยากจะ ขอลงไปในรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับให้เพื่อนๆที่สนใจในการปลูกสายพันธุ์แบบ auto นะครับอย่างสไตล์ของเดอะโกเฉิมเนี่ยครับ ปลูกแบบไหนครับกระบวนการในการทำเป็น hydro coco organic indoor outdoor คุณเค้กช่วยแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับว่าไอการเลือกใช้อุปกรณ์อย่างสวนของเดอะโกเฉิมเนี่ย ทางคุณเค้กเลือกยังไงอะครับแล้วก็เป็นสไตล์แบบไหนอะครับ
ครับได้ครับก็สำหรับทาง Srinual ที่ปลูกอยู่ทุกทุกครั้งที่ปลูกก็ใช้เป็น peat moss ผสมเองแล้วก็ใช้เป็น coco ครับ coco ปลูกในการใช้ก็ทุกครั้งก็ใช้ปุ๋ย ในรดทุกวันเลยครับ
อืม อัน
แล้วก็ ในการปลูกทุกครั้งก็ ผมจะปลูกเป็น indoor ครับเพราะว่า auto ไม่สามารถปลูกบ้านเราได้มันจะให้ผลผลิตน้อยครับถ้าปลูก outdoor
อืม ทีนี้จากประสบการณ์ของคุณเค้กเนี่ยเป็นปลูกทางสวนของ Srinual Seeds เนี่ยคือปลูกเป็น indoor
ครับ
แล้วพวกวัสดุปลูกเนี่ยครับก็คือตอนนี้คือเท่าที่ฟังดูเนี่ยจะมี2ประเภทใช่ไหมครับจะเป็นประเภทหนึ่งที่ปรุงมาจาก peat moss อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นการปลูกแบบ
ครับ
coco อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการปรุงยังไงอะครับ ทั้งสองสไตล์เนี่ยครับพอจะ
ครับ
ให้สูตรสำหรับเพื่อนๆมาเป็นไอเดียหน่อยได้ไหมครับว่าสูตรการปรุงวัสดุปลูกเนี่ยคุณเค้กปรุงมายังไงอะครับ
ได้ครับผมก็สำหรับpeat moss ที่ใช้ทุกวันนี้ครับก็ใช้ peat moss กระสอบที่เราซื้อกันของคาสแมนนะครับ เราก็เอามาผสมกับขุยมะพร้าวขี้ไส้เดือน ไดโคดาม่าครับแล้วก็ไมโครไลซ่าที่ใช้เป็นหลักๆเลย
อืม
ในวัสดุปลูกอะครับ แล้วก็จะมีพวกเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟอะไรพวกนี้ด้วยครับที่ใส่เข้าไปด้วย
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ส่วน ไอ ของโคโค่เนี่ยก็ส่วนตัวจะใช้เป็นโคโค่ที่ตามตลาดเลยครับ ผมเอามาแช่น้ำเองทุกอย่างเลยครับใช้เวลาแช่ประมาณ3-4 วันครับ แต่ เราที่ตอนเราแช่ทุกวันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเพื่อให้ล้างสารเทนนินออกจากโคโค่ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราแช่จนน้ำสุดท้ายใสแล้วเราจะนำ โคโค่มาแช่น้ำกับแคลแม็กครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมของต้นไม้ได้ดีครับ ช่วยให้ต้นไม้เติบโตไวครับ
อืมครับผม ครับผม ทีนี้ไอ้ส่วนของการปลูก ในสายพันธุ์ออโต้เนี่ย ผมเข้าใจว่าการปลูกเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากการเพาะเมล็ดขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ย การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นไปตามกระบวนการของเขาเลยนะครับอย่างรวดเร็วเลยเรียกว่าอย่างรวดเร็วเพราะอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยจะได้ข้อมูลไปละจากคุณเค้กว่ามันใช้เวลาแค่90วันเองนะครับ
ครับ
ฟังดูเหมือนมันจะง่ายๆนะเหมือนมันจะง่ายๆนะครับแต่จริงๆอ่ะผมว่ามันคงจะมีอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นนะครับในการดูแลของสวนหรือในการ ให้สารอาหารหลักนะครับ พอจะแนะนำเทคนิคในการให้สารอาหารแบบทาง Srinual Seeds ได้ไหมครับว่าการเลี้ยงสายพันธุ์ออโต้เนี่ยทาง Srinual Seeds มีเทคนิคยังไงครับ
ได้ครับผมก็สำหรับส่วนตัวที่ใช้ก็ ทุกครั้งที่ใช้ผมจะใช้ปุ๋ยเป็น AB แล้วผสม ปุ๋ยทำใบอะครับในช่วงทำใบ แล้วก็
อืม
ในการใช้ทุกครั้งก็ใช้ค่า ppm ของปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 600 ในช่วงทำใบครับ แล้วก็ส่วนทำดอกในช่วงทำดอกก็คือช่วงที่อายุ 25 ถึง 30 วันนี่คือต้นจะเริ่มทำดอกเริ่มแสดงเพศแล้วครับ ก็ช่วงนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนปุ๋ยครับเปลี่ยนปุ๋ยมาใช้เป็นตัวทำดอก แต่ตัวทำดอกก็จะใส่
อืม
N เข้าไปเพิ่มด้วยเพราะว่าช่วงที่ต้นทำดอกแรกๆก็จะเป็นช่วงที่ต้นจะยืดขึ้นมาครับ ยืดขึ้นมาให้ผลผลิตมากขึ้น
อืม
ครับแล้วก็บางเทคนิคก็จะใช้เป็นการโน้มกิ่ง
อืม
LHT เอาครับเพื่อเพิ่มผลผลิตให้ต้น
อืม อืม
ก็สำหรับทำดอกก็ใช้ ppm ค่า ppm ของปุ๋ยก็อยู่ประมาณสัก800ถึง1,300 ppm ครับ ในการปลูกในการทำดอก
อืม ในการให้สารอาหารนี่ คุณเค้กให้ยังไงอะครับให้ว่าคือช่วงทำใบเนี่ยก็ให้มันทุกวันเลยอย่างนี้ยครับหรือว่ามีการเว้นหรือการที่เรียกว่ามีการแบบ จังหวะที่ให้จะเป็นยังไงอะครับ
ก็
อย่างวันหนึ่งเนี่ยให้กี่รอบอะครับ
ก็ส่วนตัวให้วันละครั้งครับแต่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี่เราจะเว้นหนึ่งวันเพื่อใส่น้ำเปล่าให้
อืม
run off ปุ๋ยออกมาครับ run off ปุ๋ยให้ต้นไม้ได้กินปุ๋ยอันใหม่เพิ่มขึ้นครับ
อืม อืม ก็คือการ run off นี่คือ run ไปมันไปให้อยู่ในระดับที่มันควรจะเป็นให้แต่ละช่วงถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
หรือว่าให้มันต่ำไปเลยแล้วเราเริ่มใหม่
ไม่จำเป็นต้องต่ำครับให้อยู่ในปริมาณของ ppm ที่เราใช้ปุ๋ยตอนนั้นเลยครับ
อืมก็คือถ้าช่วงทำใบให้มันอยู่ที่เท่าไหร่ก็ให้ไปตามนั้นแต่ว่าจะมีช่วงพักให้มัน1วัน
ครับ ใช่ครับ
คือเพราะว่าอย่างที่คุณเค้กว่าคือการสะสมของมันจะ อยู่ในกระถางค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
อืม ก็อย่างว่าครับช่วง ต้นไม้แบบออโต้มันไวมากนะครับเพื่อนๆคงต้อง ลองเอาข้อมูลไป พิจารณาดูนะครับว่า เทคนิคของคุณเค้กก็คือในการให้ สารอาหารก็จะให้แบบนี้นะครับส่วนความสำคัญของแสงนะครับเพราะว่าอย่าง indoor เนี่ย โดยทั่วๆไปที่เราให้แสงเนี่ย โดยพื้นฐานเราจะเป็น 18-6 อะเนาะแล้วก็ไป 12-12 สำหรับพันธุ์ออโต้เนี่ยครับมีผลหรือความแตกต่างยังไงกับโฟโต้ครับว่า ช่วงที่เราให้ไฟมันเนี่ยเราควรจะเลี้ยงไฟมันยังไงครับ
ครับก็สำหรับการปลูกออโต้ก็ส่วนใหญ่จะใช้ไฟใน วันละ20ชั่วโมงต่อวันครับ
อื
ก็เพื่อเพิ่มให้ผลผลิตมันดีขึ้นครับมันสามารถปลูกจนจบดอกได้เลยครับในแสง20ชั่วโมงต่อวัน
ม อืม อือฮึ โอ้ก็อย่างว่าเนอะแสดงว่า เรื่องการให้สารอาหารนี่ก็ต้อง ดูให้ดีๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังเราใน EP นี้เพราะว่า ที่เราให้แสงมัน20 ชั่วโมงเนี่ยต้องเรียกว่า มันซัดเต็มที่อะนะ <laughs> มันแบบว่า มันพร้อมมากอะมันกินจุมากอะนะครับในเรื่องของสายพันธุ์ออโต้นะครับ ผมอยากจะ ลงไปในรายละเอียดเพิ่มเข้าไปให้เพื่อนๆอีกหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าฟังจากตรงเนี้ย การเจริญเติบโตของมันเนี่ยจากเพาะเมล็ด ไปเป็นช่วงทำใบเพื่อดูว่าตาดอกมันเริ่มออกแล้วก็แค่4 สัปดาห์นะครับประมาณสัก30 วันแล้วก็อีกสัก8 สัปดาห์ก็คือ60 วันก็โดยประมาณนั้นก็เก็บได้ละทำดอกเสร็จเรียบร้อยสำหรับออโต้ทีนี้ก็แสดงว่าคือช่วงเวลาของมันเนี่ย มันโคลนไม่ได้เลยใช่ไหมครับสำหรับสายพันธุ์ออโต้
ใช่ครับผมมันไม่สามารถทนได้เลยคือ ถึงเวลาของต้นก็เขาก็จะทำดอกในอัตโนมัติของเองตัวเองเลยครับ
อืม
บางสายพันธุ์ก็อาจจะทำดอกประมาณอายุ20วัน หรือไม่ก็ประมาณ25วัน30วันขึ้นไปครับที่จะเริ่มมี ขนแสดงเพศออกมาในการทำดอกครับ
อืม คุณเค้กช่วยเสริมอีกหน่อยได้ไหมครับสำหรับ การเซตระบบ สำหรับการปลูกสายพันธุ์ auto นะครับให้เพื่อนๆที่สนใจว่า ปลูก indoor เนี่ยส่วนใหญ่พวกเราก็ปลูกในเต็นท์อยู่แล้วนะครับว่า ควรจะมีอุปกรณ์อะไรยังไงอย่างเช่นกระถางควรจะไซส์ขนาดไหนแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือ ถ้าเราเล่นกับ auto เนี่ย ต้องเรียกว่าเราต้องมีเวลาให้กับมันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะมันเร็วเพราะต้นไม้มันจะเร็วมากนะครับ
ครับ ใช่
คุณเค้กพอจะแนะนำเพื่อนๆในการเซตระบบสำหรับการปลูก indoor ในระบบเต็นท์หน่อยได้ไหมครับว่าสักเต็นท์สักไซส์ขนาดเท่าไหร่ควรจะใส่กระถางขนาดไหน แล้วควรจะมีประมาณในต้นในเต็นท์มันประมาณกี่ต้นก็เพียงพอแล้วอะครับ
ครับผมก็ ส่วนตัวที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ใน เต็นท์ indoor เมตร20ครับเมตร20คูณ20สูงอยู่เมตร80ครับ ก็สำหรับไฟที่ใช้ก็ใช้ไฟ
อืม
มาคัส240วัตต์ครับ ก็
อืม
คือไฟสำหรับ auto ครับที่ต้นต้องการก็คือประมาณ120วัตต์ต่อต้นนะครับที่ auto จะได้ผลผลิตที่ดีครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยเลือกไอ้ตัวของมาคัสมาใช้ครับเพราะ
ครับ
ทุกครั้งที่ปลูกก็ สำหรับเต็นท์เล็กก็ประมาณ2ต้นครับ
ครับผม
ก็แต่ละต้นก็จะใช้กระถางประมาณ1 ถึง 1.5 แกลลอนครับ
อืม
โดยกระถางก็จะเป็นกระถางผ้าหรือกระถางพลาสติกก็ได้ครับ
ก็ ครับผม
มัน
ครับ
ใช้ได้เหมือนกันเลยครับ
ครับผม อันนี้ก็คือไม่ใหญ่แต่ว่าไอ ลักษณะการ train ที่คุณเค้กบอกไปตอนต้นนะครับ ว่าจะต้องมีการ train ต้นไม้ด้วยเพราะว่าถ้าเต็นท์หนึ่งเราใส่ไปสองต้นเนี่ยก็แสดงว่า ภาพรวมของเต็นท์นี่คือเต็ม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็ มันจะมีระยะเวลาในการที่เราต้อง ริดใบออกก็จะเป็นช่วงที่ต้นเริ่มทำดอกอะครับ
ครับ
ช่วง ลงทำดอกประมาณอายุสัก1 เดือนนะครับเราจะเริ่มเด็ดใบที่เริ่ม บังแสงกิ่งด้านล่างเราต้องเริ่มเด็ดออกให้หมดเลยครับ เหลือไว้แค่กิ่งด้านไอ้กิ่งที่โดนแสงข้างบนนะครับ
ครับ
ก็ประมาณอีกถ้าเราใกล้จะเก็บก็
อืม
ประมาณอีกสัก4 สัปดาห์เราก็จะเด็ดใบทุกอย่างออกหมดเลยครับให้เหลือแต่ดอกของมันเองก็ปล่อยทำดอกจนจบ
อืม อืม ก็โอ้ต้องมีเทคนิคพอสมควรนะครับเพื่อนๆฟังแล้วก็ในส่วนของ auto นะครับต้องใกล้ชิดกับมันนิดนึงนะครับเออของคุณเค้กทำนี่น้ำหนักดอกที่ออกมาได้นี่เป็นประมาณสักยังไงอะครับ
ก็ เท่าที่ได้ชั่งมาก็จะเป็นดอกแห้งนะครับ
ครับ
ประมาณต่อต้นก็60กรัมถึง100กรัมครับ
อืมโหก็ค่อนข้างเรียกว่าจะได้ผลผลิตพอสมควรเลยอะนะครับเพราะว่า แห้งแล้วก็ยังได้ถึงขีดหนึ่งอะนะว่าไปแล้ว100 G เนี่ยก็ประมาณสักขีดหนึ่งอืม ก็เพื่อนๆลองเอาไปเป็นข้อมูลหรือเป็นไอเดียดูอะนะครับว่าจะทำต้นออโต้ให้ได้น้ำหนักอะนะครับนะครับส่วนคุณเค้กเลี้ยงเนี่ยคุณเค้กเลี้ยงด้วยอะไรล่ะ CO2 ด้วยไหมครับใส่ CO2 ลงไปด้วยไหมครับ
ก็ CO2 ก็เป็นมีส่วนสำคัญเหมือนกันครับก็ผมจะใช้ในช่วงที่ต้นเริ่มทำดอกครับ
อืม
ผมส่วนตัวก็จะเป็น CO2 แบบถุงครับที่ใช้ผมไม่ได้ใช้แบบถัง เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแบบห้องครับ มันอาจจะมีการรั่วซึมของ CO2 ได้มันสิ้นเปลืองเลย
ครับ อย่าง CO2 นี่คงใส่ให้มันได้ตลอดเลยนะครับถ้าผมฟังอย่างนี้เพราะว่า เออ เราเปิดไฟให้มัน20ชั่วโมงอยู่แล้วก็คือมันสามารถที่จะแบบว่าใส่ไปเต็มๆได้เลยอะเนาะ
ใช่
อย่างเต็นท์ของคุณเค้กนี่ใส่ประมาณกี่ถุงนะครับ
ก็ใช้ เป็นช่วงครับช่วงแรกก็ใช้ถุงหนึ่งครับหนึ่งถุงก็แล้วช่วงใกล้ทำดอกสุดท้ายก็จะใช้สองถุงครับ เราเพิ่ม
อืม
ให้มันเข้าไปว่าต้นมันจะได้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นด้วย
ครับ แล้ว พอมันปลูกไปเนี่ยระยะที่มันใกล้สุกเนี่ย ปกติปกติเนี่ย ผมจะดูที่ไตโคมอะนะครับทีนี้ว่าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมดูที่ไตโคมเนี่ยผมจะดูมันที่ อะไรล่ะ50/50ก็คือมันจะมีขาวขุ่นอยู่50%นะครับแล้วก็สีน้ำตาล50เออ อันนี้คือขออนุญาตเพื่อนๆนิดนึงว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวเลยนะครับผมชอบเอฟเฟกต์แบบนั้นนะครับ ส่วนในสไตล์ของ Srinual Seeds นะครับพอจะแชร์กับเพื่อนๆได้ไหมครับว่า ตอนเก็บเนี่ย ทางสวน Srinual Seeds เนี่ยเลือกเก็บยังไงอะครับ
ครับผมก็ เออผมก็ดูไดโคมเหมือนกันครับแต่ผมจะชอบไดโคมประมาณสัก70-80%ไดโคมขุ่นนะครับขุ่นเหลือง แล้วก็อีกอย่างก็จะดูลักษณะดอกของตาดอกอะไรพวกเนี้ยถ้ามันเริ่มบานจนสุดแล้วไม่มีขนละไม่มีขนเหลือเลยผมก็จะเริ่มตัดเลยครับ
อืม อย่างขนที่ คุณเค้กบอกมาเมื่อกี้คือต้องดูสีมันด้วยไหมคือในส่วนของออโต้มันมีสายพันธุ์ที่มันสีมันจะออกเป็นเป็นส้มเป็นน้ำตาลอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับมีครับ
อืม
แต่ผมจะดูเป็นโซนของแบบ ขนด้านบนของดอกอะครับที่มันจะหายไปก่อน แต่ข้างล่างเขาก็จะมีขนของเขาอยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยครับแล้วก็ตัดพร้อมกันหมดทั้งต้นเลย
อืม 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 โอเค อันนี้พวกเราคงพอจะได้ไอเดียเนาะ สำหรับ การปลูกใน เรียกว่าสายพันธุ์ออโต้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจาก breeder ที่ทำสายพันธุ์ออโต้แล้วนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ของเราได้ข้อมูลกันเลยว่า ทางคุณเค้กปลูกแบบไหนปลูกยังไงนะครับ ทีนี้ส่วนทาง เพื่อนๆที่สนใจ หรือติดตามทาง Srinual Seeds เนี่ยพอจะรู้อยู่แล้วล่ะว่า ทางคุณเค้กทำสายพันธุ์ออกมาเยอะแยะเลยนะครับทั้ง photo และ auto นะครับอยากจะให้คุณเค้กช่วยแนะนำเมล็ดจาก สวนของ Srinual Seeds ให้เพื่อนๆหน่อยว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับจากการที่ฟังพวกเรามา พูดคุยกันวันนี้แล้วสนใจอยากจะปลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณเค้กพอจะแนะนำเพื่อนๆให้ เอาเมล็ดอะไรไปลงดีครับของ Srinual Seeds เนี่ยเพราะว่า มันอาจจะเหมาะกับบ้านเรามากกว่าเพราะว่าคุณเค้ก breed มาเนี่ยเพื่อที่จะอยากจะให้พวกเราได้ลองปลูกอยู่แล้วล่ะนะครับ เชิญครับคุณเค้กว่า อะไรดีที่คิดว่าลองเอาของ Srinual ไปลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชิญแนะนำเพื่อนๆหน่อยครับ
ได้เลยครับผมก็สำหรับเมล็ดที่ทำมาตอนนี้ก็จะเป็นพวกซอมบี้ ซอมบี้เค้ก ซอมบี้แจ็คอะไรพวกเนี้ยครับอันนี้คือเป็นตัวซอมบี้ที่เอามากลับมาทำใหม่ในปีนี้ครับ แล้วก็ สายพันธุ์พวกนี้ก็เป็น photo ซึ่งเขาจะเหมาะที่จะปลูก outdoor ในช่วงหน้าหนาวครับ หน้าหนาวกับหน้าร้อนแต่หน้าฝนไม่แนะนำเลยครับต้องเข้า indoor อย่างเดียวเลย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเป็น สายพันธุ์ไทยผสมครับ เป็นมิโมซาไทยเป็นตัวผสมจากมิโมซา Orange Punch ผสมไทย OG F1 นะครับ เป็นตัวเมล็ดเมียที่ผมทำขึ้นมาครับ
ครับ
แล้วมีออโต้ก็จะเป็นออโต้ แบ็คพุซี่ออโต้ครับซึ่งเป็นตัวที่บอกไปตอนต้นเลยครับเป็นตัวผสมของ Busty LSD Auto ของ Octane Genetic ครับ ที่เอามาทำก็ผสมกับตัวที่ผมทำไว้ตั้งแต่แรกๆเลยก็คือ Berry Five OG F2 ที่เป็นตัวออโต้ที่คัดออกมาแล้วครับ
ครับ เออ
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสายพันธุ์ Cherry Pussy Auto ครับ ก็ผสมมาเหมือนกันครับ มาจาก Cherry Soap Auto ของ Cover Choice นำมาผสมกับ Buddy LSD Auto นะครับ
ครับ ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนลองเอาข้อมูลไปแล้วก็ลองพิจารณาดูนะ ถ้าส่วนตัวผมคิดว่า สายพันธุ์ออโต้เนี่ยเป็น น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ถ้าเราอยากจะปลูกเพื่อที่จะแบบ อะไรล่ะ ลงมาแข่งขันได้ในตลาดเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอะนะเพราะว่ามันเร็วแล้วมันก็อาจจะช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการปลูกได้พอสมควรมันประหยัดไปต้องว่าไปแล้วก็เป็น 6-8 สัปดาห์เลยนะ
ใช่
ถ้าจากตรงนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาฟังพวกเราเนี่ยนะครับแล้ว สนใจนะครับอยากจะทำสวนแบบคุณเค้กบ้างว่างั้นแล้วกันนะ อยากติดตามคุณเค้กเนี่ย สามารถเข้าไปติดตามได้ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างครับช่วย ทิ้งการติดต่อไว้ให้เพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจครับผมเชิญครับคุณเค้ก
ครับผมก็ ช่องทางการติดต่อและการซื้อขายก็จะมีทางเพจ Srinual Seeds นะครับ แล้วก็ Facebook The Go เชิมครับ แล้วก็ทาง Instagram ก็จะเป็น ศรีนวล12ครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆถ้าเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคุณเค้กไว้ให้ใต้วิดีโอนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณเค้กมากๆเลยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาฟังพวกเราเนี่ยและชอบการพูดคุยแบบนี้นะครับ โทษนะคุณเค้กมีอะไรจะเสริมไหมเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจเห็นเน็ตมันค้างๆหน่อยมีอะไรจะเสริมไหมมีอะไรจะเสริมไหม
ก็ สำหรับออโต้ก็คือสมัยเนี้ยครับออโต้เขา
ครับ ครับเชิญครับ
ทำสายพันธุ์ออกมา THC เริ่มสูงแล้วครับก็ประมาณ 25-30% ก็มีหลายค่ายที่ทำออกมาแล้วครับทางเมืองนอกนะครับ
ครับ
ก็เหมาะกับการปลูกในบ้านเราเพื่อมาลงในอุตสาหกรรมเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผม
ก็ครับผม ได้ยินอย่างนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเดี๋ยวที่ เหตุผลหนึ่งที่ไม่เลือกที่ปลูกออโต้เพราะว่าคิดว่ามัน เอฟเฟกต์มันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทาง breeder ก็มายืนยันนะครับว่า ทุกวันนี้มันก็พัฒนาไประดับหนึ่งแล้วล่ะว่า เอฟเฟกต์หรือค่าสารที่เขาทำออกมาก็ เป็นไปตามมาตรฐานนะคิดว่า เพื่อนๆก็เอาไปลองดูนะครับก็อย่าเพิ่งไป ตัดสินใจซะทีเดียวว่า มันไม่ถึงอะไรเงี้ยนะลองดูก่อนว่า มันพัฒนาแล้วนะครับโอเคก็วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณคุณเค้กมากๆนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับมารับชมพวกเรานะครับแล้ว ชอบการพูดคุยของพวกเราแบบนี้นะครับสามารถ ช่วยเข้ามากดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามในตอนต่อๆไปนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆ ที่ เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปชวนนักปลูกท่านไหนมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการทำสวนแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเค้กอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วถ้ามีโอกาสในครั้งต่อๆไปว่า
ครับ
คุณเค้กได้ทำ สายพันธุ์อื่นๆขึ้นมาหรือมี อะไรที่คุณเค้กทำแล้วมันน่าสนใจนะครับอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆก็ยินดีนะครับแล้วก็มีโอกาสครั้งต่อๆไปก็ขอเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับเราพบกันใน
ได้เลยครับ ครับผมยินดี
EP ต่อๆไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับผม
ครับ